ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้าพรรคประชาธิปัตย์นายกชายคัดเลือกของขวัญเพื่อที่จะมอบให้เป็นของที่ระลึกจากจังหวัดสงขลาแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางลงมาเยือนจังหวัดสงขลาเพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเพื่อตรวจราชการเพื่อดูงานเรื่องอ่างเก็บน้ำในจังหวัดสงขลา โดยนายกชายได้สั่งการให้ทีมงานไปเลือก ผ้าย้อมยางกล้วย ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เพื่อที่จะมอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผ้าย้อมสี ที่ทำจากยางกล้วย ผลิตอยู่ที่ตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นกลุ่มชาวบ้านที่ผลิตผ้าโดยใช้สีจากยางกล้วยมาย้อมสร้างชื่อเสียงให้กับกลุ่มกลายเป็นสินค้าชุมชนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศไทยนายกชายสสเดชอิศขาวทองมีความตั้งใจที่จะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นพรีเซนเตอร์ได้เป็นนายแบบเสื้อ ที่ทำมาจากยางกล้วย ใช้ยางกล้วยมาย้อมสีทำให้เสื้อมีสีสันที่สวยงาม จากสีตามธรรมชาติของยางกล้วยนายกชายอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานของชาวบ้านการผลิตเสื้อสีที่ย้อมจากยางกล้วยเป็นแนวความคิดเป็นการสร้างนวัตกรรมของชาวบ้านจากชุมชนตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตามดูผู้แทนสสเดชอิศขาวทองครับ